โอเคสวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนบ่ายๆตอน4โมงเย็นของ วันที่15นะคะโอ้ยแม่งานก็จะวันที่15มิถุนายน2566เนาะมาพบกับแนวทางรัฐบาลไทยออมสินแล้วก็ธกสนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยออมสินแล้วก็ธกสนะคะ งวดที่แล้วนะคะงวดวันที่1มิถุนายนเนาะแอดให้ไปอันนี้ธกสนะอันนี้16เดี๋ยวนะ งวดที่แล้วนะคะงวดวันที่1เขาเข้า ตัวกันของแอดนะคะ7227แล้วก็มาเข้า จับวินในตารางนะคะ0990แอดได้จับมาเนาะ ส่วน ออมสินเข้า4554นะคะงวดที่แล้ว ทีนี้เรามาดูของงวดวันนี้นะคะงวดวันนี้ไปอย่างเร็วเลยค่ะทุกคน งวดวันนี้งวดวันที่16นะคะตัวเด่นแอดให้803 728วิ่งรูด8กับ3นะคะวิ่งรูด8กับ3นะ ส่วนจับวินในตารางของแอดก็จะมี7007 3773 8008 4884 4114 4774นะคะส่วนตัวกันก็จะมี30 19 42นะคะ เลขเบิ้ลก็จะมี88 99 22นะ ส่วนเลขดับนะคะทุกคนเลขดับก็จะมี1881 1771แล้วก็8778นะคะทุกคน ประมาณนี้เนาะเลขดับส่วนตัวเจาะของแอดนะคะเจาะของแอดก็จะมี7007 3773 1441แล้วก็4774แต่ว่าแอดชอบ4774แล้วก็3773นะคะ น่าจะมานะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะหรือใครจะวิ่งรูด8กับ3ก็ได้นะคะ พอโอเคไหมแต่ว่าเลขดับแอดเน้นเลขดับตรงนี้นะคะทุกคนเลขดับเนาะ โอเคค่ะทีนี้เราไปดูรัฐ ออมสินนะคะโค้งสุดท้ายออมสินกับธกสเนาะ ว่าจะเป็นยังไงส่วนมากแอดจะเอาตารางออมสินกับธกสมาใส่กันนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะออกคล้ายๆกันนะคะธกสกับออมสินนะคะงวดประจำวันที่16มิถุนายน2566เนาะ งวดที่แล้วธกสก็เข้า4554ตัวเจาะของแอดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะตัวเด่นวันนี้นะคะตัวเด่นงวดประจำวันที่16นะคะ247162วิ่งรูด1กับ7นะคะ จับวินในตาราง7117 4114 7117นะคะ4774 7007 7337 1991นะคะ1991แล้วก็จะมี กันนะคะ1991อ๋อทำไมซ้ำกัน1991เยอะมากเลย เอา ตัวนี้เนาะแล้วจะเอา42 08นะคะทุกคน08อันนี้เป็น08เด้อ0880นะคะ มันก็จะไม่นิ่งนะคะส่วนเลขเบิ้ลก็จะมี22กับ88นะคะเลขเบิ้ล ตัวเจาะก็ของแอดจะมี1441 1771 4774แล้วก็7337นะคะ ประมาณนี้ ทุกคนก็ลองจับวินในตารางหรือพิจารณาดูก็ได้นะคะ ส่วนเลขธูปวันนี้แอดไปคำชะโนดนะคะจุดเลขธูปได้ตัวนี้นะคะได้178นะคะมาตรงกับเลขดับของแอดนะคะ แอดนี่มึนเลยค่ะไม่รู้จะเล่นยังไงนะคะมาตรงกับเลขดับของแอดนะคะ7887 1771แล้วก็1881มีทุกตัวเลยนะคะก็ไม่มั่นใจก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาดูนะคะว่า น่าจะมาตัวไหนนะคะ โอเคค่ะไปแล้วค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนค่ะหรือใครจะแปลงเลขธูปแอดก็ได้นะคะเป็น17เนาะแอดจะแปลงให้ประมาณว่า ถ้าเป็นเลขดับเนาะถ้าใครไม่เล่นเลขดับถ้าใครไปเล่นเลขดับตัดออกก็จะเป็น1177นะคะเลขเบิ้ล1177หรือจะเป็น1272ก็จะมี7337แล้วก็มี1331นะคะ ทุกคนก็ลองไปแปลงได้นะคะแต่มันก็หลายตัวเนาะ ไปแล้วจ้าโชคดีกันทุกคนนะคะพรุ่งนี้ร่ำร่ำรวยๆจ้า